สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับข้าวเหลืองสำหรับวันนี้ก็ เรามาเกี่ยวข้าวกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังจะเข้ามารับชมนะสำหรับคลิปนี้ อยู่กับผมเช่นเคยครับส.รัฐนากรณ์เพื่มพูน ดั้มซิ้งครับ อยู่กับเจ้า DC70 นะฮะ 70 อุ้มครับ วิธีการเกี่ยวข้าว นะครับเริ่มฤดูกาล
เกี่ยวข้าว พอดี
ฤดูการเกี่ยวครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีครับสำหรับ ฝั่งทางจังหวัดอุบลราชธานี เด้อพี่น้อง ฝั่งไหนเกี่ยวแล้วครับทักทายกันมาเลยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กันน้ำเด็ดเด้อครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ข้าว กำลังสุกพอดีครับพอดีเกี่ยว เกี่ยวไปได้2 งานแล้วครับมาไม่ทัน <laughs> นะท่านผู้ชม ปั๊บปุ๊บปั๊บฮะ อยู่กับเจ้า DC70 ครับ กับ งานประมาณ13 ไร่ครับ เสียงอะไรวะ ดูเกี่ยวข้าวนาปีครับเริ่มแล้วครับท่านผู้ชม เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ทำไมมันดังอย่างนี้วะ ฝั่งไหนเกี่ยวกันแล้วครับ ดูวิธีการเกี่ยวของเขาครับ รถคันนี้แต่ก่อนเป็นรถ รองกระสอบนะครับ แต่ เดี๋ยวนี้ครับนิยม ใช้รถอุ้มครับก็เลยแปลงมา เป็นรถอุ้มนะ ขนาดอุ้มไม่รู้ครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เห็นแต่ตูดครับไปแล้วครับ ข้าวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ข้าวไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ดูครับ ดูครับท่านผู้ชมดูเหมือน มัน ตีข้าวไม่สะอาดนะครับ มันออกไม่หมด นะครับ DC70 รุ่นแรกก็ว่าได้ครับ แปลงมาเป็นอุ้ม ก็ไม่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ข้าวก็ไม่สวยด้วยครับ มีน้ำด้วยครับ ข้าวมันหยาบครับท่านผู้ชมเหมือน รถมันตีไม่หมดนะฮะ เหมือนรถมันตีไม่หมด จังมันฝาดบ่แห้งเลยนะครับท่านผู้ชมมันบ่หล่อนไหม นี่ครับนี่ครับ เห็นบ่ครับ เม็ดมันตรงอยู่เลยครับพ่อแม่พี่น้องไง เนี่ย นี่แหละ อีกคันหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวอยู่นู่นครับนู่น มองเห็นไหมครับท่านผู้ชมไม่น่าจะเห็นไกลขนาดนั้น ดูฝีมือในการเกี่ยวฮะ ฟังไหนแถวไหนเกี่ยวอย่างไรครับคอมเมนต์มาได้ครับผม เอาบ่แม่น ฝีมือครับ ปันไดครับแต่ว่าก็เฮ็ดได้ครับ ไอ้เจ้าคูโบต้า ดังอะไร ครับไปแล้ว โอ้น้ำเยอะมากครับ เต็งน้ำบ่เด็ดครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ เขาบ่งามแฮะครับ ข้าวขี้ร้ายนะครับ รถเก่าครับแต่ยังเก่าอยู่เด้อ เอาละครับ เกี่ยวสบายสบายครับข้าวไม่หนาข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ สุดยอด ขนาดตัดได้ครับท่านผู้ชม วานที่แหลกแบบที่ครับ ตัด น่าจะตัดไป2 รอบนะครับ แปลงนี้ ตัดรอบแรกมันขึ้นไม่สวยมีแต่หญ้าแล้วก็ตัดรอบสอง นี่ฮะข้าวตัดรอบสองท่านผู้ชม สำหรับตัวนี้ตัดรอบเนี่ยรอบเดียวเพราะว่าไม่มีหญ้านะ หญ้าไม่ค่อย มากไม่ค่อยเยอะ เต็มบ่ เต็มอุ้มบ่ ก็บอกเพิ่นติล่ะ บอกเพิ่นเอา น่าจะเต็มอุ้มแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้กับช่องเล็กๆนะครับ ก็จบกันไปกับเจ้า DC70 ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันต่อครับ ว่าเขาจะทำยังไง คลิปนี้น่าจะเอาข้าวไปลงก่อนครับ เต็มอุ้ม เดี๋ยวไปถ่ายตรงที่ลงข้าวก่อนครับ เดี๋ยวไปเอารถมาลงข้าวครับ สวัสดีครับ